ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวแก้มบุ๋ม ปรียาดา เคยเปิดร้านน้องหมา แต่ต้องปิดตัวเพราะโควิดล่าสุดแก้มบุ๋มได้ออกมาอัปเดตให้ฟังว่า มีใครทันตอนเปิดร้านน้องหมาบ้างไหม น้องๆยังอยู่ดีนะ อาจจะไม่ครบทุกตัว และอาจจะไม่น่ารักเหมือนเดิมเพราะเริ่มเข้า ช่วงแก่แล้วโรคประจำสายพันธุ์ก็เริ่มมาบ้าง แต่ก็ไม่เคยทิ้งใครเลยยังดูแลเหมือนเดิมทุกตัว ตอนนี้บ้านใหม่ให้น้องๆเสร็จแล้ว จะได้มีที่เดินรับลมสบายๆบ้านเก่ามันก็สี่ปีแล้ว ปีหน้าจะปรับปรุงเพิ่มให้อีกทีขอไปหาเงินแป๊บนะเด็กๆ เคยมีคนมาบอกว่าเราหากินกับสัตว์ตัดสิน เราด่าเราเอาเราไปแขวนป้ายประนามว่าเราสู้สัตว์สุดท้ายเขาก็แพ้น้ำลายตัวเอง ฟ้องเสร็จก็ไม่มีเงินมาจ่ายโพสต์ขอโทษ แบบไม่ให้คนเห็นไม่ถึงร้อยแต่ตอนลงให้ด่าเราแชร์ไปหลายพันจะบอกว่าทำร้านจนเลิกทำ ไม่เคยได้กำไรสักบาทเดียว แต่ความจริงคือ ค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณ สองร้อย ศูนย์ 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 บาทมาตลอด เกือบสิบปีลองคิดดูเป็นเงินเท่าไหร่ ห้าห้าห้า ไม่ว่าจะช่วงโควิดที่ทุกคนลำบาก หรือช่วงไหนๆที่เงินสุดจะหายากก็เป็นแบบนี้มาตลอด และก็จะดูแลกันแบบนี้ตลอดไปอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปหาด้วยภาระหน้าที่การทำงานแต่รักทุกตัวเสมอ บ้านหมาของฉัน